โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เดินทางมาสู่ อี พี ที่สามแล้วนะครับ จาก อี พี ที่แล้ว โอเค ก็ไปเริ่มกันเลยเนาะนะครับ อี พี ที่แล้วครับ ล่าสุดเราก็ไอ้นี่เนาะที่ว่าอะไรอะ สู้กับไอ้ตอนนั้นที่เราเดินทางเข้าไปในป่าใช่ไหมทำภารกิจของไอ้ ไอ้ไอ้อ้วนนั่นน่ะ ไอ้ไอ้ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ไอ้คนนั้นน่ะ เออจำไม่ได้นะครับ ก็ ช่างแม่งนะครับ ก็โอเค ก็ตอนเราต้องมาทำภารกิจอีกใหม่ครับ ซึ่ง อี พี และ อี พี สอง เราก็จบ จาก อี พี แรกไปแล้ว ต่อมาเราก็ต้องมาต่อ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมคาที่ไอ ในป่าแล้วตอนนั้นฝนมันตกใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม เออ ก็จริงแหละนะ หากใครยังไม่ได้ดูสอง อี พี ที่แล้วก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ จะได้รู้เรื่องเนาะ โอเค แต่ผมว่า มันต้องมีข้อผิดพลาดบางอย่างเว้ย คือ ผมอาจต้องไปปรับไอเนี่ย ปรับอะไรวะ ปรับไอตรงส่วนของ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย อ๋อนี่ครับ เรามาแล้ว เดี๋ยวผมขอไปปรับส่วนของเสียงก่อนนะ รู้สึกเหมือนเสียงในเกมมันเบามาก เท่าที่ผมดูที่ผ่านมาเนาะ โอเค เอ๊ะ มันก็เต็มนะ มันเต็มมากเลยด้วยเนี่ย เต็ม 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 เชี่ย อะไรวะเนี่ย เอาหมากูเป็นบ้าอะไรอีกวะเนี่ย โอ้ย เอาหมาผมเป็นอะไรวะ เอ้า เมื่อกี้มันขย้ำผมทำไมอะ โอเค คือตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ อืม มันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ด้วย เอ้ย เดี๋ยวเปิด อืม เปิดไม่ได้อีก ปรับเสียงก็เสียงสุดแล้ว แต่ทำไมเสียงมันเบาจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยเอาอย่าผมพยายามไอ้นี่ก่อน โอ้ย เพื่อนก็ไลน์มาเหลือเกินนะครับ ไม่รู้จะห่วงงานอะไรตั้งหนานะครับ โอเค เดี๋ยว เอ่อ แล้วเราต้องชนะไอ้ซอมบี้นี่ยังไงอะ เออ ของ ของ ใช่ปะวะ ต้องเป็นของนะครับ มี pickaxe มีอาวุธ มีบลาบลาบลา แต่เราไม่มีอาวุธอะประเด็น จะให้ผมชกมือเปล่ากับมันก็ไม่ได้นะครับ โอ้โห เกิน ออกเถอะนะครับ นี่ต้องดูกระเป๋าของเรานะครับ เอ่อ มีอะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ย มีโต๊ะคราฟป่ะวะ ผมต้องหาโต๊ะคราฟอะ เออ หวัดดี มีอะไร เจ้าโจโจ้ แบ็คแบ็ค ดำหลัง โอ้ อ่านยากเหลือเกินนะครับ ทุบ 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 โอ้ย เสียแรงนะครับ เออ แล้วผมต้องทำยังไงวะเนี่ยถึงจะสู้มันได้อะแล้วแล้วผมจะหาโต๊ะคราฟจากไหนวะ เนี่ยอาวุธผมก็ไม่มีสักอันเลย ปืนก็ไม่มี มีดมีเป้าวะ ก็ไม่รู้นะครับ เออ แล้วผมจะสู้กับซอมบี้เอา ผมหาซอมบี้ไม่เจอ ไปชกกับมันเลยไหมนะ มีอะไรนะอ๋อ ต้นไม้ธรรมดานะครับ ถ้าผมถ้ามีโอกาสผมจะอยากจะเล่นบนคอมมากเลยเว้ย คือบนคอมอะภาพมันสวยเหี้ยๆเลยนะ มันสวยมากนะ ภาพมันสวยมาก ผมไปดูมาแล้ว เออ แล้วผมก็หิวข้าวสุดๆ ดูดิ ดูแถบหิวข้าวผมอะมันหิวมาก Gather อัปเกรด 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 Can make level หนึ่ง pixel with basic login basic mining basic ham catering อืม เอาเป็นอะไรดีวะ ผมเอาอันนี้ละกัน โอเค อัพแม่งให้หมด เปล่าวะ เออ อัพไปแล้ว ช่างแม่งนะ ไป เออ เราต้องการความช่วยเหลือ เราจะฆ่าซอมบี้นี่ยังไง กูอยากรู้ เฮ้ย อ้าว อะไรเนี่ย มันคืออะไร อยู่ส่วนไหนของบ้านผมยังไม่รู้เลย pick up มันคือตัว มันคืออะไรวะ โอ้ ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้น่าจะ น่าจะ โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ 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 ไอ้เหี้ยยังร้ายเหมือนเดิม โอ้ ผมต้องไปด้านหลังมันใหม่อ่ะ ขอละ อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง ขอละ กูขอละ อย่าวิ่ง อย่าวิ่งมาหา โอ้ ต้องวิ่งแล้วอ่ะ โอ้ โคตรใจร้ายเลยอ่ะ ท้องฟ้าก็มืดทะมึนเหลือเกิน เออ ดีแล้ว ไอสัตว์ ล่อมาก่อน โอ้ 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 โอ้ย ผมจะตายแล้วว่ะ แล้วผมต้องเอาไงกับไอ้เคียนี่ โอ้ย มันวาร์ป มันวาร์ปมาหาผม โอ้ ต้องวิ่งไปให้เร็วที่สุดแล้วอะ อาหารก็หมด ทุกอย่าง อะไรอะไรก็ไม่มี โอ้ย เสียเลือดมากเลยอะ โอเค ขอบคุณมากเจ้าโกโก้ แล้วผมต้องทำ เอ้ย ไม่ใช่ เออ โจโจ้ หิวข้าวนะเนี่ย เฮ้ย หิวข้าว มีอะไรกินบ้างไหมเนี่ย เนี่ย ในเกมนั่นน่ะ บลูเบอร์รี่ก็ไม่มี ไม่มีอะไรสักอย่าง แล้วกูจะสู้กับมันยังไง เนี่ย มาอย่างนี้ก็ไม่ได้ เชี่ยอะไรวะเนี่ย อ่าวางปึ๊บ เดี๋ยว คือ ตั้งนานนี่กูมาทำอะไร เดี๋ยว เอ่อ ไม่มีอะไรเลย เราต้องไปหาขุดเจาะขุดอะไร อันนี้ป้าย อันนี้ไม่มี ไม่มี ไม่มี เอ้า เดี๋ยว แล้วผมเสียเลือดไปโคตรเยอะเลยนะ ไม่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  คือผมเสียเลือดไปโคตรเยอะเลยนะ แล้วผมได้เฮียนี่กลับมาเนี่ยนะ โอ้โห เกิน โอเค โกโก้มีอะไร มีอะไรโกโก้ ไม่มีอีกอะ นี่ เอ่อ ตั้งไว้ตรง อ่ะ ตั้งไว้แล้วกัน โอเค ป้ายแบบอยู่อย่างนี้เลยนะครับ เออ แล้วเราต้องสร้างตรงนี้ เอ่อ ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน ไม่ มันก็ไม่มีอะไรอีกอะ อ่ะ ตรงนี้มีอะไร อะไรวะ มน เออ ผมว่าเราจะไปหาขุดไม้เพิ่มนะ ผมว่าจะไปหาขุดไม้เพิ่มนะครับ ทุบ โอเค ทุบเสร็จแล้วนะครับ เอ่อ ตอไม้ไม่เอา อะไรวะเนี่ย มันคืออะไร เอ้า มีของแดกนะครับ อ่า เดี๋ยว คุกกิ้ง กูไม่มีอะไรทำเลย ไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ เอา มันต้องทำกับข้าว เชียอะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรให้กูแดกฟรีเลย โอ้โห ความหิวเริ่มลดลงขึ้นเรื่อยๆ โอ้ เอาไงดีวะเนี่ย ไม่มีอะไรเลยอะ ต้นบลูเบอร์รี่ก็ไม่มีอ่ะ ปกติผมหิวอะ ผมแดกบลูเบอร์รี่ได้ เดี๋ยวผมหาที่สำรวจก่อนนะ เออ เสียงเกมมันเบามากอ่ะ อยากจะเปิดให้มันดังแบบดังโคตรๆอ่ะ เอา เชี่ยมันเป็นซอมบี้มาจากไหนอีกเนี่ย โอ้ เจอแม่งทุกที่ โอ้ย อามาหากูอีก อ้าว ไปโกโก้ อย่าไปยุ่งกับมัน โกโก้ช่วยพ่อด้วย โกโก้ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไปไหนก็เจอแต่ซอมบี้อ่ะ โอ้ย หิวก็หิว เหนื่อยก็เหนื่อยเนี่ย ต้องมาวิ่งหนีซอมบี้กลางสายฝน แปลกอย่างเดียวคือคนแม่งไม่เปียก มึงตายแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ยโอเคเริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อย เดินไปก่อน โอเค บนนี้ไม่มีโอ้ไอ้นี่ยังตามไม่เลิกเลยอะ มันต้องการอะไรจากกูวะเนี่ย โอ้ย เลื่อนรถโอ้จะตายแล้ว โอ้ยต้องมานั่งปั่นยาอยู่เนี่ย ไอ้ซอมบี้นะมันต้องการอะไรจากผมวะมันวิ่งไล่ฆ่าผมอย่างเดียวเลยเนี่ย ทุบ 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 ทุบโอ้ยโอเค โอเคตรงนี้สว่างขึ้นเยอะนะครับตอนนี้เรามีไม้เท่าไหร่วะ เออ โอ้ยเราคราฟได้นะครับ อุ้ยผมคราฟได้เอ้าทำไมผมไม่คราฟแต่แรก เชียอะไรวะเนี่ยโอเคเดี๋ยว ผมคราฟอะไรดีวะ พี่มันมีของจริงๆเยอะเลยอ่ะ ผมคราฟ มีก่อนปึ๊บ คราฟธนูนะไปยิงซอมบี้นะ ปึ๊บ ไม่รู้ธนูมาไม่รู้กี่ดอกนะแต่เอามาก่อนโอเคมีเท่าไหร่วะมีกี่ดอกมีสามสิบเก้าดอกมาซอมบี้กูไม่กลัวมึงแล้วนะครับ มาเถาะมาเถาะอยู่ไหนวะกันหมดวะ เอานี่ไงซอมบี้ใช่ไหม ตึก ตึก แตก ไม่คุมไว้ครับแต่แรก ดูซิมีอะไรบ้าง โอ้มาให้หมดเลยมาให้หมดเอามาให้หมดเอามาให้หมด ดีมากไอ้นี่เหรอ เสิร์ชดูซิมีเฮียอะไรบ้างดีมากมีมีด โอเค ฮอหนึ่งสองหนึ่งเออนี่ไงองค์กรเรา เดี๋ยวผมขออ่านจับใจความแป๊บนึงนะครับ ใครแบบว่า หากใครอ่านออกก็อ่านแซะก็หยุดอ่านเลยก็ได้ครับผม โอเคอ่ะเขาสอนเราอีกแล้วอ่ะทำอะไรอ่ะ อืม go stick home อะไรสักอย่าง คือตอนนี้เราเสร็จจากตรงนี้คุณต้องอ๋อเราต้องสร้างบ้านนะครับ แล้วผมจะหาแล้วผมจะเอาอะไรมาคาไปสร้างบ้าน อะไรวะ คือตอนนี้เราต้องสร้างบ้านสร้างที่พักนะครับ โอ้เลือดโคตรน้อยอ่ะ อ่ะ เลือดแบบน้อยมากอ่ะ โอเค ตอนนี้เราได้โต๊ะมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวกระโดดก่อน ฟึบ กดบิว อ่า นี่กำแพง เดี๋ยวผมไปหาขุดไม้ เอ้ย ขุดอะไรหาอะไรเพิ่มนะครับ ไม่มีหมูด้วยว่ะ เดี๋ยวเอาเก้าอี้มาด้วยมานั่งเล่นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีหมู มีหมู โอ้หมู หิวหมู หิวหมู เชียไอ้เชียนี่อีกแล้วเหรอ แตกหนึ่ง แตกสอง แตกสาม แตกสี่ ตายห่าไปดิ ตายไปซะ โอเคครับ เราก็ได้หมูมาแล้ว เออ เดี๋ยวเราต้องเอาหมูมานะ ต่อไปเราก็ต้องไปหาที่ เอ่อ ล่าสัตว์นะครับ เชีย ซอมบี้ตึม โอ้ my gosh โอ้ my god โดนซอมบี้ไล่ โอ้ เกิน โอ้โห มาเป็นฝูงเลยมึง เอาแล้วบักโจโจ้กูล่ะ โอเค โจโจ้ ช่วยหน่อยเถอะ เราไปฝั่งโน้นไม่ได้แล้วนะครับ โอเค ไปไปไปหา คือตอนเนี้ยที่พักของเรามันยังไม่ ยังไม่เสร็จเชี่ยอะไรสักอย่างเลยนะครับ ว่าผมว่าจะไป ตอนนี้กลางคืนแล้ว เอามอส เราต้องเปิดไอ้ตรงนี้นะครับ โอเค จ้าจ้าจ้ารู้แล้ว ต้องใช้ขวานตัดไม้นะครับ ตึก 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 โอเค ตัดไปครับ ตัดไปครับ หาไม้มาตัดเนาะ เดี๋ยวผมว่าผมไปทำกับข้าวก่อน คือตัวนี้คือ ผมเลือกโคตรน้อยเลยเว้ย สี่มีต แต่กูมีกี่มีต สี่มีต กิลมัชรูม โอเค เราต้องการเนื้อ คือเราต้องไปฆ่าหมูสี่ตัวเหรอ โอ้โห หมูสี่ตัวในการทำเมนูจานหนึ่ง บ้าบอนะครับ โอ้โห นี่ไง พูดมาปุ๊บก็เจอเลย เออ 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 ตายไปซะ โอเค ได้มาอีกหนึ่งนะครับ เราต้องไปล่าสัตว์นะครับ โอเค ตอนนี้เราต้องมาตรงนี้ก่อน ทำไมวะ อ๋อ เอ่อ Continental Station มีบางอย่าง เอ่อ อะไรวะ อ๋อ นี่เหมือนเราส่ง อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเกมบั๊ก เอื้อ เดี๋ยว โอ้ย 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 เกมบั๊ก เกมบั๊ก เออ อุ้ย เกมบั๊กเมื่อกี้ เกือบออกไม่ได้นะครับ คือตอนนี้ผมว่าผมขุดไม้ก่อนนะ เพื่อไปสร้างกำแพง ทุบ ตึก เติก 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 โอเค ได้ไม้มาอีกนะครับ ผมว่าไปหาล่าสัตว์ด้วยดีกว่าวะ คือตอนนี้ผมต้องการแบบ อ่า เนื้อสัตว์มาทำอาหารแดกนะครับ เฮ้ย หมูจ๋า ออกมาให้ข้าได้กินจะเออได้ฆ่าเจ้าเพื่อสังเวย เพื่อได้เสวยท่านเถิด หิวเหลือเกินนะครับ ดูเลือดดิ ดูสกอร์ดิ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว พลังงานจะหมดนะครับ ไอ้เชี่ยซอมบี้อีกแล้วเหรอ มา ฟัน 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 ตึก โอเค อาหาร อาหารอยู่ไหน โอ้ย ถ้าเบียร์มันแดกได้จริงๆนี่มันแบบจะเป็นอะไรที่ Amazing มากเลยเว้ย จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ หาอะไรไม่ค่อยมีเลยอะ เอาจริงๆนะ ถ้าผมตัดไปตัดมาคลิปนี้อาจจะมีเพียงแค่ อืม อืม มาดิ ตัด หิวก่อนนะครับ เดี๋ยวแตก กูฆ่าหมากูแดกแทนได้ไหม เออ ไม่ไหวแล้ว หิวจะตายห่าอยู่แล้ว คุณ อะไร อะไร support file เฮ้ย จะมีของมาช่วยเหลือเราครับ แล้วมันจะมาตรงไหน เออ นี่ไง นี่ไง เครื่องบิน เครื่องบิน ลงมาเลย ลงมา เร็ว มีของมาช่วยกู เอามานี่ เปิด ป้าบ โอ้โห พิกแอดเอาโอเค มี โอ้ มีธนูแบบ เป็นร้อยอ่ะเมื่อกี้ ช่วงที่ผมได้เห็นนะ ป๊าด อะไรมันจะปานนั้นนะ โอ้ย ขอความช่วยเหลือนี่มันดีจริงๆนะ ตอนนี้ผมต้องการกำแพงเพิ่ม เอ่อ เอามาเลย โห ชิวครับ ตอนนี้เราก็น่าจะได้บ้านหนึ่งหลังแล้วแหละนะครับ เราจะได้บ้านมาแล้วหลังหนึ่งนะครับ โอเค เอ่อ กดออกเลยนะครับ แล้วก็สร้าง เอ่อ เอ่อ วอ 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 นี่นี่ เออ ได้ไหมเนี่ย โอ้ ข้างๆไม่ได้นะครับ มันมีส่วนเกินอ่ะ เออ ไม่เป็นไร คิดซะว่าระเบียงนะครับ หนึ่ง สอง ไม่ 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 สาม สี่ อะไรวะเนี่ย เออ รู้แล้ววิธีการสร้างอะไรอะไรต่อมีอะไรอ่ะ โอเค คือนี่มันที่ปิดตายชัดๆนะครับ แต่ผมว่ามันควรจะมีหน้าต่างอ่ะ พอจะคราฟหน้าต่างได้ปะวะ นี่ไง วินโดว์ มาสักหนึ่งอันนะครับ มาสักบานถึงสองบานนะครับ ก็พอนะครับ ไม่ต้องเอาอะไรเยอะนะครับ บานเดียวก็พอแล้ว โอเค ปึ๊บ เสร็จนะครับ ออกเลย ฟิวเจอร์หนึ่ง โอเค เอาไว้ก่อน ฟิวเจอร์ เอาหน้าต่าง หน้าต่าง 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 นี่ หน้าต่าง ปึ๊บ อ๋อ มันต้องสร้างอีกเหรอ เฮีย ซอมบี้ โอ้ยเอ้ย แม่ง โอ้ย ไปก่อน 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 โอ้โห เอ้ย เกิน เออ เฮ้ย มีคนมาช่วยเราว่ะ มา ผมช่วย ผมช่วยอยู่ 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 ผมช่วย อือ แตก แตก มึงไม่ตาย เออ โอเคท่าน ท่านนี่ทำให้ข้านึกถึงอเล็ก โอ้สวัสดีครับท่าน ท่านมีนามว่าอะไร เอา เอามึง โอ้โห ไม่คุย โอ้ ไอ้ขี้เก๊ก นิสัยไม่ดี ไม่คุยกับคนอื่นเลยอ่ะ ขี้เก๊ก ไอ้ขี้เก๊ก ไป ต่อนะครับ บันไดไม่เอานะครับ มันทำหน้าต่างไงวะ ตอนนี้หน้าต่างผมมีหนึ่ง อันนี้ประตู ค้าแบบ โอเค ค้ามาอีกครับ ค้ามาอีกสักสี่อันนะ โอเคครับ ปึ๊บ อ่า เสร็จแล้ว ได้เวลาสร้างนะครับ เอา อ่ะ กำแพงนะครับ ทำไมตั้งไม่ได้อ่ะ ไอ้พวกซอมบี้ อือ ไม่งซอมบี้มันมาเรื่อยๆเลยอ่ะ มันมาเรื่อยๆอ่ะ มันไม่ได้มาแบบ ทีละตัวสองตัวมันมาเรื่อยๆ สีอะสีผลไม้ สีผัก สีเห็ด สีเนื้อ เออ สี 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 แล้วสีวันเกิดกูไอ้เหี้ย โอ้โห อ่ะ ยิงใคร เฮ้ย เอาจริงดิ มึงเอาตัวเหี้ยนี่มา พังบ้าน พังบ้านกูเหรอ เฮ้ย พิสดารเกินไปหรือเปล่า โอ้โหเชี่ย เกิน เกินไป เชีย เชียอะไรวะเนี่ย เลือดก็น้อย โอเค เราต้องไปหาอะไรใครอีกอะ เลือดก็น้อย โอเค เราต้องไปคุยก่อนนะครับ เออ ถ้าคุยกับคนนี้เสร็จแล้ว ถ้าคุยกับไอ้เฮียน เออ เอ้ย ราเชลไหมเนี่ย เออ ถ้าคุยกับคนนี้เสร็จผมว่าจะปิดคลิปเลยนะครับ โอเค ขอทำการคุยแป๊บหนึ่ง วีไรเดอร์เวลอง อืม อ่าฮะ ไม่อยากเชื่อ อ่ะ อืม โอเค ก็ประมาณแบบว่าหล่อนเนี่ยมาช่วยเรานะครับ แล้วก็บอกว่าให้เราเนี่ยไปอยู่บนที่สูง แล้วบ้านกูล่ะ อืม จะเป็นการดีกว่า อะไรสักอย่างหนึ่งนะผม โอเคครับ คือเราต้องไปแบบดินแดนต่างๆนะ เพื่อไปใช้ชีวิตรอดมั้ง ราเชลก็มาช่วยเรานะครับ อ่า แล้วผมต้องทำไงต่อ แล้วหน่วยทหารนะ โอเคครับ ก็สมควรแก่เวลาแล้วครับเนี่ยมันนานมากแล้วก็ขอ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม โอเค ลาไปก่อน สวัสดีครับ เย้